อืมสี่มีดได้ขนาดไหนและน้ำยางออกเป็นไงบ้าง
บางบางต้นก็ได้เป็นถ้วยนะครับอาจารย์ครับ
บางต้นก็ได้เป็นถ้วยแล้วเนาะสี่สี่มีดเนาะ
ครับผม สี่มีดครับ
มันเริ่ม
ใบ
เริ่ม
ใบมันเขียวเขียวเราไปนั่งดูเนี่ยมันมันมีความสุขนั่นอย่างนึงใบมันนะครับอาจารย์ครับแล้วก็สวยสวยกว่าสวนอื่นเขาอะ
อืม
เราเราขี่รถไปเนี่ยมองขึ้นไปไปถึงบนบนยอดดอยเนี่ย สวนเขาก็มีนะแต่ของเราจะเขียวกว่าของเขาอะ ครับ
เมื่อวันก่อนที่กรีดน่ะรู้สึกว่าน้ำยางไหลเร็วไหม
ครั้งแรกครั้งแรกนี่เปิดมีดแรกนี่ไหลเร็วแล้วอาจารย์นะครับ เราไม่ได้หยอดกรดนะมีดแรกเนาะนึกว่ามันไม่เยอะเนาะ
ครับ ครับ
กรีดเสร็จกลับบ้านมามาเข้าเวร พออีกคืนไปกรีดอือหือ มันยังไม่กระด้างเลย <laughs> ถ้าฝนตกเลยเรียบร้อยเลยอาจารย์
เออ เราไม่ได้หยอด
ไม่ได้หยอดครับอาจารย์นึกว่ามันไม่ออกเยอะ
เออมันโอ้มันออกเยอะเนาะ
อ่า ออกเยอะครับอาจารย์
โอ้ของคนที่เขาไม่ได้พ่นปุ๋ยเหมือนของเราน่ะของเขาออกหรือยัง
นะครับ ไม่ออกอาจารย์ไม่ออกครับ
อืม
ไม่ออกครับ ไม่ออก มันมันไหลไหลไวนะอาจารย์นะปั๊บปั๊บปั๊บนะ
ปั๊บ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 เลยไหม
อ่า ครับผมไหลไหลไวมากเลย
อ๋อ อืม
อ่า ครับ พอเรากรีดเสร็จหมดแล้วเรากลับมานี่มันยังมันยังหยดอยู่เลยนะอาจารย์นะ อ่า
อืม
อ่า
แสดงว่ามันไหลมันเริ่มไหลนานแล้วเนาะ อืม
ครับเรื่องอะไรนะอาจารย์ครับเนี่ย
อืม ขออนุญาตถามขออนุญาตถามหน่อยว่าพี่ดุลเนี่ยประทับใจตรงไหนกับปุ๋ยสี่ปอห้าปอเราเนี่ยประทับใจตรงไหนมันมันเป็น
สุดยอดแล้ว มันมีความจริงเนาะอาจารย์เนาะใบมันเขียวไวมากอาจารย์
อืมใบเขียวไวมากเลย
เขียวไม่ใช่ว่าเขียวไม่ใช่ว่าเขียวอ่อนเนี่ยอ่า
ครับ
มันเขียวมันเขียวธรรมชาติอาจารย์มันเขียวจริงๆเขียว
เขียวเข้ม
เขียวมันแบบเขียวเข้มอ่ะต้นที่มันเราเปิดประมาณสักศอกขึ้นไปเนี่ย เปิดนิดหนึ่งนะเก็บเต็มหมดเก็บเต็มแล้ว
เกือบเต็ม
อ่า แต่แต่ที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ เก็บเต็มแต่เดี๋ยวนี้แน่ๆนะอาจารย์บางต้นหนึ่งนี่นะถ้วยเนี่ยออกไว้แล้วนะ
มีดเดียวมันบอกครับ
ได้สอง เนี่ย มีดเดียวครับบางต้นได้หนึ่งถ้วย
โอ้
เดี๋ยวนี้ได้ต้นไหนนะอาจารย์ มีสองถ้วยก็มีเป็นบางต้นนะครับเป็นบางต้นมีสองถ้วยก็มี
โอ้พี่ดุล เดี๋ยวนี้เขาบ่นกันยางไม่ออกนะพี่ดุลมาบ่นว่ายางออกมากเกินไปเนี่ยมัน <laughs> มันอะไรเนี่ย
อ่า
พี่ดุล
อ่าครับ
ตั้งแต่ทำยางมาตั้งแต่เปิดกรีดยางใหม่ๆมาเคยน้ำยางออกเร็วและได้ยางเร็วอย่างนี้ไหม
ไม่เคยอาจารย์ไม่เคยครับไม่เคย เอาปุ๋ยนี่ดีกว่าอาจารย์มาคุ้ม ยิงนกนัดเดียวได้สองตัวนู่น
ใช่ นั่น <laughs> ยิงนกนัดเดียวได้สองตัวเลย
นั่น อ่า สุดยอดไหมอาจารย์
เออ
ต้นต้นที่ไม่ได้ กลับจะได้อีกอ่ะ อ่าน้ำยางก็เยอะอ่า
อ่า
คุ้มไหมอาจารย์มันก็ต้องคุ้มอ่ะมั่นใจครับมั่นใจนี่
ครับ
มันมั่นใจหลายอย่างอ่ะ เหมือนที่บอกครับยิงนกนัดเดียวได้สองตัวหนึ่งอะครับปุ๋ย
<laughs> ครับ
น้ำยางก็ลงดี
ครับ
ลงดีแล้วก็ต้นที่มันตายเนี่ยอ่ะมันก็แตกเนาะจะเริ่มทำเปียกใหม่
ครับ
อ่า
สุดยอด
เรารอได้เรารอได้นะอาจารย์เรารอได้ปีหนึ่งเรารอได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
แล้วปลูกมาเจ็ดปีอ่ะอ่า
<laughs>
เรารอได้ปีเดียวเราก็เราต้องรอได้อ่า
ครับ
นะได้อาจารย์ครับคุ้มครับอาจารย์คุ้มคุ้ม
คมมากๆเลยเนาะ
คุ้ม
อืม
เอาไปลองเลยดีกว่าลองเลยลองกับตัวเองอ่ะจะรู้จะได้รู้ได้เห็นอ่าเชื่อผมอ่าแต่ถ้าเราเราไปฟังคนอื่นเขาอ่ะเราไม่รู้อ่ะไม่มั่นใจเหมือนผมน่ะตัดสินใจเลยตัดสินใจครั้งเดียวเอาเลยเพราะอะไรผมผมดูมาหมดละคลิปที่อื่นนะแต่ของอาจารย์กัณหาเนี่ยผมดูละเออมีประสบการณ์มีความรู้อะไรเนี่ยดูเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยอ่าตัดสินใจเอาเลยอ่าถ้าถ้าคิดคิดใหม่ทำใหม่อ่ะถ้าคิดว่ารักรักสวนยางเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยมันเป็น หม้อข้าวเราก็แล้วกันนะ
ครับ
อ่าสวนยางเนี่ย อ่า ทำนะทำเนาะทำให้ให้ให้เขาแบบได้กินเนี่ยได้กินเราก็ได้กินอ่ะถ้าให้ต้นยางได้กินอ่ะเราก็ได้กินกับต้นยางน่ะอ่า อ่าคิดดูเอาเองอ่าปุ๋ยกระสอบเท่าไหร่อ่า อันเนี้ยสามพันกว่าเนี่ยเก็บสี่พันเนี่ยใช้ได้โอ้ไม่ต้องอ่านละ ขายทั้งรอบเดียวอ่ะ คุ้มหมดอ่ะได้กำไรต่างหากสามพันกว่านี่
อืม อืม
อ่าเชื่อผมอ่า
สุดยอด สุดยอดขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ครับ
ขอบคุณมากๆพี่ดุล